เมื่อครั้งพุทธกาล หลังการตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญเดือน 6 วิสาขบูชานักขัตฤกษ์ พุทธกิจตลอด 45 พรรษา ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อสร้างธรรมทายาทให้เกิดพุทธสาวก พุทธสาวิกาที่แตกฉาน และจะทำงานตามพุทธประสงค์ คือการพัฒนาชีวิตให้สงบเย็น และไม่ละเลยการเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวาง เพื่อมวลมนุษยชาติอย่างไม่เลือกปฏิบัติ บัดนี้พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระองค์ พุทธศาสนิกชนกำลังทำอะไรกันอยู่ นี่เป็นคำถามที่ชาวพุทธควรถามตัวเอง และหาคำตอบให้ได้ ก่อนที่จะสายเกินไป พุทธศักราช 2555 ปีแห่งพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในค่ำคืนของวันวิสาขบูชานักขัตฤกษ์ 4 มิถุนายน ณ ท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์ 2,600 รูป กับพุทธศาสนิกชนเรือนแสน พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนนับแสนนับล้าน จาก 76 จังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดละไม่น้อยกว่า 2,600 ชีวิต จะร่วมเจริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ข้าม 26 ศตวรรษ พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ อย่างพร้อมเพรียง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม ได้เคยกล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ว่า การสวดมนต์นั้น เปรียบกับการปรากฏขึ้นของพระพุทธเจ้า ที่มาทำให้เกิดความแจ่มแจ้งแก่จิตใจเรา เท่ากับว่าเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และเป็นการทำสมาธิหมู่ หากทำวัดสวดมนต์อยู่คนเดียว ก็เป็นการทำสมาธิเดี่ยว เสียงและการกำหนดที่เสียงนั้นเป็นอารมณ์ของการทำสมาธิ และอื่นๆอีกมาก จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมเป็นหนึ่งในพลังของการปฏิบัติบูชาอันยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ เพราะพลังของชาวพุทธทุกคนทั่วประเทศจากการสวดมนต์ในค่ำคืนนั้น จะเป็นพลังที่ทำให้เกิดพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ ที่จะทำให้เกิดปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันจะนำไปสู่ความปรองดอง และความอยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ปีพุทธศักราช 2555 ในค่ำคืนของวันวิสาขบูชานักขัตฤกษ์ 4 มิถุนายน ร่วมปฏิบัติบูชาครั้งประวัติศาสตร์ สวดมนต์ข้าม 26 ศตวรรษ พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ณ ท้องสนามหลวง และสถานที่ที่แต่ละจังหวัดได้จัดไว้ ปฏิบัติบูชาครั้งประวัติศาสตร์ สวดมนต์ข้าม 26 ศตวรรษ พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด